หนึ่งชื่ออะไร มุมิ สองบ้านอยู่ที่ไหน พะเยา สามอายุเท่าไหร่ สิบเอ็ด สี่เล่นอะไร เล่นตอบคำถาม อี พี ห้ามีแฟนยัง มีแล้วฮะ มีแล้ว ถ้าอยากรู้ก็หาเอาเอง หกคิดยังไงกับช่องผม หนุกดี เจ็ดไม่รู้ ไม่รู้ก็ไม่ต้องถามสิ แปดรู้จักมาคุมะไหม เอ้ยโมโนคุมะไหม รู้จักครับ ไอหมีครึ่งอะไรวะดำขาวใช่ปะ นี่มันยิ้มตลอดเวลาเออ เก้าอืม อะไรวะ สิบเกลียดช่องไหน กูสวยกับกูหล่อครับ สิบเอ็ดบ้านเลขที่อะไร จำไม่ได้ สิบสองอยู่ปออะไร ปห้าครับ สิบสามอยู่มอะไร ไม่ได้อยู่มครับ จะอยู่ป สิบสี่ อยู่ออะไร กูบอกว่ากูอยู่ป สิบห้าอืม อะไรวะ สิบหกแค่นี้ โอเค ผมก็แค่นี้เหมือนกันแหละ